ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตต้นพันธุ์อะโวคาโดบลูบูนี่นะครับ ที่ที่ใครติดตามคลิปผมครั้งก่อนก็ต้นยังเล็กอยู่นะครับเอาวันนี้ต้นท่วมศีรษะผมแล้วนะครับ เอามือเอื้อมดูนะครับ ก็บางคนบอกว่าอาจารย์หนูปลูกนะไม่ค่อยโตนะครับ ผมก็ใช้ขี้วัวนะครับที่หมักแล้วนะครับนะครับ แต่ว่าสวนผมมีไส้เดือนเยอะหน่อยนะครับครับ ก็โรยรอบทรงพุ่มนะครับ นะครับ ที่เราหมักแล้วเขาจะชอบมากนะครับทำให้ดินยุ่มขึ้นไม่แน่นนะครับครับ ดูนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ผมก็เสียบยอดในแปลงต้นนี้นะครับ ก็ยังไม่ถึงปีนะครับต้นก็สูงเร็วมากดูนะครับ ครับท่วมศีรษะผมแล้วนะครับ ต้นนี้ผมก็เสียบบูทเวียดนามด้วยอันนี้เป็นบูทเวียดนามนะครับนะ ต้นนี้เป็นแฟนซีนะมีสองสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็ยอดก็สวยนะครับบูทเวียดนามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรูนี่นะครับใบเขาก็จะเล็กนะครับสั้นกว่า บูทเวียดนามนี่ใบใบใหญ่ยาวนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ ขี้วัวขี้ควายที่เราหมักแล้วได้นะครับนะครับทำให้รากเขาเดินนะครับนะ อันแรกๆต้นยังยังยังเล็กอยู่ไม่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับกลัวเขาดินเค็มนะครับ นะเราก็ใส่ห่างๆนะครับ แต่ต้นตอของของผมนี้มัน อายุเขาเยอะแล้วประมาณสองสามปีนะครับนะพอมาเสียบ ในแปลงนะครับต้นโตที่แข็งแรงนะครับ ครับทำให้ตัวต้นเขาตัวเร็วนะครับก็ เราก็ก็เลือกต้นโตที่สมบูรณ์เรามาเสียบดูนะครับ ต้นเขาจะโตเร็วมากนะครับทางไร่บนิตาก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ไร่บนิตานี้ก็อยู่สกลนครนะครับตำบลช้างมิ่มอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ พาชมอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้เขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ต้นตอเขาก็ได้สองปีกว่าแล้วนะครับดูนะครับ นะก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ บูนี่นะครับ ก็ยังไม่โตเร็วเท่าไหร่นะครับครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์อะโวคาโดจากไร่บนิตานะครับ เบอร์โทรศูนย์ศูนย์แปดเก้าแปดสี่หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ